สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอะคะ
เฮ้
ฮะ
ฉันเป็นหนูน้อยหมวกเว่น
หนูน้อยมองแว่นอะไร ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
อยู่ที่บ่ออะไรนะ
บ่อน้ำพุร้อน
ที่ไหนคะ
ที่ เมืองสันกำแพง
สันกำแพงจังหวัด ชายเมียง
ใจ ใจเมียง
ไม่ใช่ เชียง
ไม่
เออ ตอนนี้นะคะ เรากำลังหาจุดอะไรคะ ทำอะไรคะ
ถ่ายรูป
กางเต็นท์ <laughs> นู่นที่อยู่ไกลๆข้างหลังตรงนู้นนะคะ เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่น้องไอโตะมาครั้งที่แล้วอันนี้มาครั้งที่สอง
นั่ง
ครั้งที่แล้วเราไม่ได้มากางเต็นท์
สอง
ครั้งนี้เราจะมากางเต็นท์กัน เดี๋ยวเราจะรีวิวกางเต็นท์อันใหม่
ใช่แต่ว่ามีน้ำพุตรงนั้นด้วย
โอเค เดี๋ยวเราค่อยเดินไปดูกันก็ได้ ตอนนี้คนมาเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวเรารอให้คนซาซาก่อน
แต่ว่าเราเราไปเดินเล่นกันก่อนไหม
ตอนนี้ยังร้อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้ร่มๆก่อนนะ มาทำอะไรคะ
ตาเข้าห้องน้ำค่ะ
เข้าห้องน้ำตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหม เมื่อกี้เราเดินมาเข้าตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับ เดินดีๆค่ะ
ถ่ายตามมาเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ถ่ายเลยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้ก็คือตอนเย็นเราจะมีเดินตรงสะพานตรงสีแดงๆด้วย
อ่า โอเค
แดงออกแดงออกชมพูนะคะ
มองทางด้วยนะคะ เมื่อกี้ก็สะดุด เอ่อ
ล่าไม้
รากไม้
นี่นะคะเป็นแผลตรงนี้
เป็นแผลนิดหน่อย เป็นแผลนิดหน่อย
ว้าย
ตอนนี้ประมาณบ่ายบ่าย บ่ายโมง
บ่ายโมง
บ่ายโมง ไม่ไม่แน่ใจ น่าจะประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองแหละ
อ่าค่ะ
แดดกำลังร้อนแต่ว่า ก็อากาศดี
น้ องๆดูตรงนั้นสิน้ำปุ๊บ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 
เนี่ยเหรอ
ใช่
เออ อะไรนะคะ
โอ้ยกลัวอะไรเนี่ย
แมลงค่ะ
แรงอะไร
แมลงปอ
เว้ย
ไงแมลงปอ ไปแล้ว ข้ามสะพานค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
สะพานตรงนี้แม่ชอบมากเลยนะคะ
เหรอคะ
ใช่
<laughs>
แล้วเป็นสะพานแบบนี้
เหมาะกับไอโตะ ใช่ มันเป็นสะพานเบบีเหมาะกับไอโตะ
อย่าเฮ้ยน้องๆระวังน้ำนะคะ
<laughs>
น้ำพงๆมาแล้วนะ
เมื่อกี้ไอโตะก็ล้างมือน้ำเปียกใส่ตัวเองไปละทีหนึ่งนะคะ
ใช่ เว้ย
บรรยากาศ วันนี้ไอโตะมากางเต็นท์ใช่ไหมคะ
น้องๆระวังนะน้ำพุ่งใส่พุดเลย รถยาก
เดินไปค่ะ
เกือบป้า ถ่ายกล้องอะไรดีๆ
เดี๋ยวเราจะมาดูป๊าป๊ากางเต็นท์อันใหม่กันนะคะ แอบดูน้องไอโตะกันนะคะ ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ไอโตะ
ปิ้งไส้กรอก
ทำอะไรคะ
ย่างเจ๊
ย่างไส้กรอก โอ้ยได้อะไรกินคะได้อะไรกินคะวันนี้
กินไส้กรอก
ไส้กรอกกับซี่โครงหมู ย่างเป็นเหรอคะ เมื่อกี้ก็ช่วยเสียบไส้กรอกใช่ไหมคะระวังกิ้งตกนะ ถ้าอันริมริมไอโตะจะทำตกไอโตะต้องกลับอันในใน
กลับหรือยัง
น่ากินมากไอโตะบอกน่ากินมาก เดี๋ยวโตไปย่างไส้กรอกให้เสร็จก่อนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวค่อยมากินกันดูนะคะ บ๊ายบาย
อ่ะค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วระวังร้อนด้วย ป๊าป๊าก็หันอีกทางให้เขาสิปะเขาจะได้วางถนัด โอ้โหทีละสองไม้นะคะเป็นแม่ค้าขายไส้กรอกได้ ระวังโดนเตา โอ้ สำเร็จ มีไหม้บ้างอะไรบ้างนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดา ของอาหารปิ้งย่าง
ใช่ นี่ ซี่โครงหมูค่ะ
ค่ะ
ย่างซี่โครงหมูต่อ
โอเค ไอโตะระหว่างที่ป๊าป๊ายังย่างหมูไม่เสร็จ ที่พักของเราอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ใช่ไหมคะเดินมานิดเดียวมา แช่
เท้า
แช่น้ำน้ำอุ่นแช่เท้า
โอ้ยลืมของเท้า
ค่ะต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะนี่แม่กำลังแช่อยู่ นี่นะคะ
เย็นไหมคะ
สบายสบาย
เย็นมากนะคะ เย็นมากไหมคะ
นี่ที่พักของเรา
อยู่นู่น
อุ่นๆค่ะลูกที่พักของเราอยู่ด้านหลังนู่นตรงนั้นเมื่อกี้ที่เราเดินมาแค่นี้เอง
เย็นไหม เย็นมากไหม
แล้วก็ที่นี่เขามีห้องน้ำ เป็นอาบน้ำแร่ไว้คอยบริการทั้งคืนเลยนะไอโตะ
ว้าว
สบายไหม
ชอบอ่ะ
ชอบไหม แม่บอกแล้วว่าสบายดีไหม
ดี
เกาะไว้ด้วยเกาะเสาไว้ด้วย อ่าดีไหมดีไหม อ่าอุ่นๆเลยใช่ไหมคะ
ไม่ชอบโดนก้อนหินอ่ะ
ก็ไม่ต้องโดนก้อนหินตีกระเถิบมาจีไปซื้อไข่
เพื่อที่จะไป
เตรียมไว้ต้มพรุ่งนี้เช้า
ใช่
ตอนนี้เรายังไม่ต้มคนเยอะมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยต้มปะเราไปเดินสำรวจ
ดูแบบน้องไอโตจิคะ
อ่ะไปเราไปเดินสำรวจกัน ผมไม่สวยอะค่ะผมเป็นกระดกกระดก นี่ไอโตะ
นี้เหรอคะ
มีร้านค้านะแต่เขาเก็บแล้วไอโตะ
นี้เหรอคะ
โตะมีร้านส้มตำด้วย
ทางไหนอะคะร้านซื้อไข่
ไปทางนี้ค่ะไปทางนี้ค่ะ
นี่ใช่ไหมคะ
แม่ไม่รู้เดี๋ยวเดินร้านไข่อะอยู่ข้างหน้าแต่แม่จะมาดูว่าตรงนี้มีอะไรขายบ้าง ไปเดินสำรวจ ไอโตเดินข้ามสะพานเนี่ยค่ะ ค่ะ ไอโตที่ร้านกาแฟ
กาแฟกาแฟ
ร้านกาแฟร้านน้ำร้านขนม
ร้านขนม
แล้วก็อ๋อที่นี่เขามีของขายเยอะอยู่นะไอโตมาทางนี้เร็ว มาทางนี้เร็ว อ๋อมีคนกางเต็นท์ข้างหน้าด้วยเอ้าไอโตนี่นี่
อะไร
นี่
เฮ้ยมีสนามเด็กเล่นด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาเล่นเดี๋ยวค่อยมาเล่นไปไปไปเดินไปซื้อไข่
ไม่ถ้าถ้าหนูว่าถ้าซื้อไข่เสร็จมาเล่นสนามเด็กก็เล่นดีกว่า
เล่นแป๊บเดียวพอนะ
โอเค ไปซื้อไข่
ไอโตจะไปซื้ออะไรนะ ไอโต ไปซื้ออะไรคะ
ไข่
ไข่ไปทำอะไรคะ
ไข่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยครั้งที่แล้วที่เรามาต้มตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยใช่ไหมคะตรงเนี้ยน้ำร้อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาต้มเราไปซื้อไข่เก็บไว้ก่อนปะ ปะเดินไป ไอโตเอาไข่อะไรไข่ไก่หรือว่าไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาลูกเล็กนะ โอเค ไข่นกกระทาเนาะ ตะกร้าหนึ่งนะ นี่เขาจะมีเวลาบอก เพราะฉะนั้นเวลาไอโตทำอ่ะ ไอโตไอโตมาดู เวลาไอโตทำถ้าไอโตอยากให้ไข่สุกไอโตต้องรอนานๆเห็นไหมอย่าเอาขึ้นเอาลงนะ สิบห้านาที สิบนาทีก็ได้นะของไอโต สิบห้านาที เอาตะกร้าเดียวนะลูกนะ เอาอันนี้ค่ะ ตะกร้าหนึ่ง
อันไหน
อันไหนก็ได้ค่ะหยิบหนึ่งหนึ่งตะกร้า ระวังหล่นถือดีๆ อ๋อให้ซอสด้วยขอบคุณค่ะ สี่สิบบาท
มาถึงนี่หน่อย
แป๊บหนึ่งค่ะ ดูอะไรนี่
อะไร
สระว่ายน้ำเด็ก โตมาดูสิ ไอโตมาดูสิตัวอยากเล่นไหมอ่ะ
เล่น
ไอโตดู ว้าว
ทำไมอะค่ะมีสไลเดอร์ด้วย
เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะ
อือฮะ
น่าสนุกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโตเล่นเดี๋ยวโจนเย็นลงมาเล่นไหม
ตอนเย็นมันจะเล่นไม่ได้มันจะหนาว
เอ้า
ปะพรุ่งนี้เรายังอยู่ค่ะ พรุ่งนี้เรายังอยู่อีก โอเคปะ
ตรงนั้นมีที่ออกกำลังกายพวกอยากไปตรงนั้นน่ะ
ไปดิปะ
นะตรงนั้นนะ
เอาไปเดินไปดู
ตรงตรงนั้น
อ่ะเดินไป ข้าวไม่ได้ซื้อพอดีร้านปิดพอดีอะลูก อยากมาออกกำลังกาย ร้องเพลงให้ฟังก่อนคุณครูเขาบอกว่าอะไร
คุณครูเขาบอกให้ออกกำลังกายเขาจะเด็กทั้ง
อ่าไป คุณครูเขาบอกให้ออกกำลังกายเดินไป ออกกำลังกายนะคะ อย่างอื่นเล่นไม่ได้ขาไม่ถึง อันนี้ออกกำลังกายเอวกันหน่อย ลดพุงลดพุง ไอโตะไม่ออกกำลังกายแล้วเหรอคะ
ได้กันเลยและ
ทำอะไรคะ
ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงเนี่ยแหละค่ะ
มาเล่นสไลเดอร์ละ
เราเปิดบริการให้เช่าเต็นท์พร้อมเครื่องนอนที่เป็นของน้ำพุร้อนสันกำแพงค่ะ ห้องอยู่ด้วยกันสองราคาเช่า
มาแล้วมาแล้ว จ้าเอ๋
เครื่องนอนราคา สองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับสองท่านค่ะ จะมีให้เช่าเฉพาะท่านที่ได้ชำระค่าบัตรผ่านประตู ชำระค่าที่จอดรถของน้ำพุร้อนสันกำแพงไปแล้ว
ว้าว แรงมาก
โปรดใช้อยากห้าองศาเซลเซียสจึงต้องชำระ
นั่งจิงช้าต่อ
หยุด
ค่ะ
รวมทั้งนำสู่การใช้บริการ
<laughs> เดี๋ยวเอาไปแล้วนะ ยุงจะเริ่มมา
เหลือกันอย่างใกล้ชิด
เราไปเล่นอันอื่นไหม
และขอความกรุณา
อันไหนอีกอะคะ
เข้าไปรับประทานในบริเวณแต่เด็ก
สำรวจกันไอโตะ เราไปสำรวจกันค่ะ เราไปดูซิว่าหลังคาเขียวๆตรงนี้ใช่ที่ห้องอาบน้ำแร่หรือเปล่า
ไป ขอโทษค่ะ
นู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ ตรงนี้มีร้านอาหารด้วย อันนี้เขาจะมีห้อง ห้องแบบอาบน้ำแร่แล้วก็มีแบบแช่น้ำแร่ไงไอโต
แล้วมีน้ำเย็นไหมอ่ะ ไม่มีน้ำเย็นนะ
อันนี้เป็นแบบอันนี้ที่เราจะมาอาบอ่ะ เป็นแบบตักอาบที่เราจะมาอาบวันเนี้ย ใช่ค่ะ เราเป็นแบบตักอาบ เราไม่ได้ลงไปแช่ เอาเดินไปดูสิ เดินไปดู
แล้วพรุ่งนี้เราจะทำแบบไหนอ่ะ
โตะทำอะไรคะ
อะไรคะ กินค่ะ
กินอะไรคะ
กินหมู
ที่ไอโตะทำไว้ใช่ไหมคะ วันนี้ไอโตะบอกอยากกินซี่โครงหมูแล้วให้ทำน้ำจิ้มให้ด้วยใช่ไหมคะ ระวังหยดนะ ลองชิม เป็นไงคะ
อืมอร่อย
อร่อยอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ
ฝากด้วย